ถอยมาแล้วนะ เอฟ ซี ทุกท่านข้าวของที่กกอก โอ้ย เมื่อยขนาด เอฟ ซี ทุกท่านไม่ได้ขับรถเกียร์ธรรมดามานานนาน ปวดหลังปวดเอวมากเลยนะขับรถคันนี้นะ อ่า มอยหลาย หิวข้าวก็หิวนะพี่น้องเอ้ย นะครับเดี๋ยวให้เพิ่นทายก เข้าข้างในนะ เอฟ ซี ไปไหนเศร้าเมื่อยก่อนพักก่อน พอดีใครวะ พอดี เอ็นนอนในเงี้ยเจาะเดือตะนูนโล ในตะนูนเลย โอ้เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย พักก่อนจากหาหน้าที่ก่อนหิวข้าวเดี๋ยวกินขนมก่อน
ครับครับตามสบายเลย
โอ้ยมาหอดแล้วเด้อ นี่นะครับทุกท่าน มาถึงแล้วนะ เมื่อยขนาดไอ้เอ้ย บริขี่รถเกียร์อันธรรมดามาดนแล้ว ปวดหลังไปบด ปกติเกียร์ออโต้มันสิบ่ปวดหลังเลย
แม่น
มาขี่รถคันนี้ปวดหลังโชกกระแข็ง ลุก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 มาอยู่
เดี๋ยวตู้สบาย
เกียร์ออโต้คันปุ่นมันบ่ปวดหลังเลย <laughs> ขี่มานี่โอ้ใครอยู่ โอ้เฮาก็ไปไวมาไวเติบอยู่เลยเนาะ คันบ่ค่าอีเลียอีล้อนี่ก็มาเร็วกว่านี้เด้เนี่ย
ครับ
เนี่ยเฮาค่านั่นค่านี่อยู่
แต่เร็วบ่ได้นะมันของมันนั่นนะ
นี่นะ เอฟ ซี ก็เอามาหมดครบในทีนี้ก็จะกลายเป็นคนห้วยน้ำเที่ยงแล้วได้ อ่าปกติแต่ก่อนนะเป็นสองหมู่บ้านกกอกแน่อยู่นี่แน่ ตอนนี้เป็นห้วยน้ำเที่ยงแล้ว เอาของมาเต็มคันรถนะเดี๋ยวให้เพื่อนแกะนะเดี๋ยวผมนั่ง ให้กินขนมก่อนมันหิวแห้งพี่น้องเลย
ซื้อก็ได้แล้วก็
หิวเข่า นะให้เพิ่นแกะของถ่าเด้อ พี่น้องก็เบิ่งเอาอยู่นี่เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยไปกินข้าวปั้นจักบาทกันเด้อ เดี๋ยว เบิ่งเพิ่นแกะของกันเด้อ
หนูน้อยรับบ่ นางน้อยรับบ่
ลงมา
อ๋อ
อ้าวดมเนี่ยเนาะเจ้ากระแดนขึ้นมาเหรอ เดี๋ยวก็สิบอก มันจะเจียงเจียงไม่ได้ดอกไม้ เออเจียงใด เพราะ
มาก่อนนะ
เออ
บ่แมนนั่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 น เจ้าเหลียวเห็นร้านค้าใหญ่ๆไปหันเจ้าสิเห็น
เต้นลงไหนเลย เต้น
เลี้ยวเลี้ยวข้างๆเห็นร้านค้าใหญ่นะเจ้าไปเบิ่งแล้วก็สีบ่อื่นขึ้นไปเดี๋ยวนี้
แล้วก็ต้องเราต้อง อืมแล้วแล้วหัวแล้ว
มาเบิ่งกระตางแล้วง่ายไปอยู่พุ่นแล้วเฮ็ดเงินใหม่ลูกสาวแล้วเป็นครูเฮ็ดเงินเบิดเป็นล้านนี่นั่นมองเขาจอดนั่นล่ะ จ้าไปโลดค่ะ เมนแท้ๆจ้า ไปว่าอยู่เจ้าที่แล้วต้องต้องเรียกเสียง แต่กินอยู่ผู้เดียวตัวตอนนี้บ่ได้อยู่ ย่าลงไลฟ์ก่อนนะคะ เคยเป็น สารสัตยาบัน
เมื่อเราบอกกล้วยงามนะเจ๊
ยัง
กล้วยงามเมื่อเราบอก
ว่างามอยู่ใส่ ยังอยู่ เจ้าเห็นอยู่ใส่
ฮะ
เจ้าเห็นอยู่ใส่
เดี๋ยวตุไหม
เขาเอาจอนี่ยัดหน้าน่ะนะเขาเหมาไปตั้งบาแพง
โอ้ย หมดเลยเด้พวก
ยังก็
มันหมดเพิ่นว่าเอามาอีก
ฮะ
เพิ่นเอามาอีกคูณสุด
ได้อีกสิบล้อนึงว่าจะพ่อ
เลิศ โอ้มีเตียงไม้ไผ่ด้วยนะคะรอบนี้
อ๋ออันนี้ไม่ใช่เตียง มัน
มานั่งเล่นนี่
มันเป็นสนามรบ
อันนี้นะว่า
เออ
ไว้ก็จีโรบแต่นี่
รถแต่นี่เหรอ
นี่แหละฟันกันอยู่นี่แหละ มันเคยเป็นสนามรบเดี๋ยวเอาไปรบอีกครั้งหนึ่ง
เออค่ะเชิญค่ะแม่ไม่ปลื้มหรอกเพราะว่าแม่ไม่ได้รับรบแต่แบบนี้ โอ้มิอันไม่อันนี้นะ มาหินอ่อนนะ เงียบไหมคนตกไหมไปนู่นน่ะ
เออฝนมาตกนะ
ฟ้าฝนก็เป็นใจแห้งเนาะ
หนูนะฝนมาตกนะพ่อเนาะ
เลย
มีเหาะมาหน่อยเดียวตอนทางนึกว่าจะตกแรงที่ไหนได้เหาะๆแล้วก็หายไป
หาสนบ่เห็นแล้ว
คือคืออย่างมันมันเป็นใจแห้งไหม
อุ้ยสี่ห้าแปดห้า สี่ห้าแปดห้า
คือ ห้องก็นึง
จะปีละมึง กี่ปีแล้วรถคันนี้
ห่วยแต่ท่านเกิดหมดแล้วบงส่งนี่ <laughs> แต่ว่ารถคันนี้ก็เพิ่งซื้อมา มาเมื่อสามสี่สามปีสี่ปี
ซื้อต่อเขา
มีแต่มือสองละคอย
อะไรก็ซื้อต่อเขาด้วยนะ
มือสองกระซังเริ่มขับได้อยู่เลนก้อนหัวรถ ขั้นกว่า
ครับผมแรงก่อน
อัน
แรงก่อนอยู่
นี่นะอ่ะ ประมาณนี้นะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะเอาของลงนะครับ ในคลิปถัดไปนะพี่น้อง